ภาษีสิ่งที่เราต้องจ่ายจากเงินเดือนสินค้าบริการและสิ่งอื่นๆที่อยู่รอบตัวเรามากมาย
แล้วรัฐก็บอกเราว่าภาษีเนี่ยต้องจ่ายนะจะได้เอาเงินไปพัฒนาประเทศ
แต่พอหันกลับมามองสถานการณ์ปัจจุบันที่มีการใช้ภาษีกันจนเรื่องราวเนี่ยดูจะมากกว่าแค่การเอาเงินไปพัฒนาชาติแล้วล่ะ
จริงๆแล้วนอกจากหาเงินให้รัฐใช้ภาษีมีหน้าที่อะไรอย่างอื่นอีกวันนี้ EconVibe จะเล่าให้ฟังครับ
วันนี้อยู่กับผมแอนฟิลครับ
ผมไทเกอร์ครับ
ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EconVibe Podcast กันอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผมซึ่ง ประเด็นวันนี้เนี่ยเรียกได้เลยว่าเราเจอทุกวันทุกวี่ทุกที่ทุกเวลาเลยเอ็นฟิลอะ
จริงๆเลยแต่มันทุกจุดทุกมุมซึ่งนั่นก็คือเรื่องของภาษีนั่นเอง
ใช่ ใช
เราถามเล่ย
อืม
ไทเกอร์เนี่ยเจอภาษีกับอะไรบ้างฮะในชีวิตประจำวันเนี่ย
ก็ภาษีในรูปแบบ VAT ในอาหาร เป็นเปอร์เซ็นต์ใช่
เวลาไปซื้อของเนาะร้านสะดวกซื้อหรือว่าร้านอาหารที่ดีๆเนี่ยจะมีการเก็บแวต
ร้านค้า อืม ใช่ครับ
หรือว่าจะเป็นภาษีถ้าเราสมมติเราทำงานก็จะมีภาษีของเงินได้บุคคลธรรมดา
อืม ใช่ครับ
ถ้าเป็นบริษัทก็มีภาษีรายได้นิติบุคคลมีภาษีบ้าๆๆๆเยอะแยะมากมาย
ใช่ เยอะมาก ครับ
นะครับ
ซึ่งถ้าเราย้อนความคุ้นเคยของภาษีเนี่ยคุณผู้ฟังหลายๆคนเนี่ยน่าจะคุ้นว่าภาษีเนี่ยมีไว้พัฒนาประเทศใช่ไหม
ใช่แต่จริงๆแล้วเนี่ย
เออ อืม
ภาษีเนี่ยมันก็มีไว้พัฒนาประเทศแหละแต่มันมีหน้าที่อื่นๆอีกที่ตัวภาษีเองเนี่ยมันสามารถทำงานได้เรื่องนี้จึงถูกหยิบมาเป็นหัวข้อของเราในวันนี้นี่เองครับไทเกอร์
ครับ ครับผมเพราะว่าอย่างล่าสุดเลยนะครับที่เป็นข่าวเรื่องของประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยเรียกได้ว่าขึ้นภาษีนำเข้าส่งออกกับประเทศต่างๆเนี่ยเยอะมากทั้งจำนวนประเทศแล้วก็อัตราภาษีที่เก็บด้วย
เนาะก็เห็นเลยเนี่ยประกาศออกมาประเทศนี้โดนเท่านี้เปอร์เซ็นต์ประเทศนี้โดนเท่านี้เปอร์เซ็นต์โดนเยอะมาก
อ่า ครับ
ซึ่งถ้ามองเรื่องนี้จริงๆแล้วเนี่ย
อืม
ผมคิดว่าประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยเขาก็คงไม่ได้ทำเพื่อแค่หาเงินเข้าอเมริกาเฉยๆหรอก
อืม
แต่มันก็คงจะมีเหตุและผลอื่นๆด้วยซึ่งเดี๋ยวไว้ว่ากัน
อ่า
เพราะว่าเดี๋ยวตอนเนี้ยเดี๋ยวเราขอมาปูชุดความเข้าใจแรกให้ตรงกันก่อนระหว่างเรากับคุณผู้ฟังนะครับว่า
ครับ
ภาษีเนี่ย มันคืออะไรแล้วมันเอาไปทำอะไรกันแน่ในชุดเริ่มต้นของมัน
อืม ครับผมซึ่งคำว่าภาษีเนี่ยเมื่อเราไปอ่านจากพจนานุกรมฉบับราชบิณฑยสถานนะครับพศ2544ซึ่งก็ได้ให้ความหมายไว้ว่าเงินที่มีกฎหมายกำหนดให้รัฐหรือท้องถิ่นเรียกเก็บจากบุคคลใดในเหตุต่างๆอ่า
ซึ่งจุดประสงค์ของภาษีเนี่ย
ครับ
มันก็คือเอามาเป็นเงินทุนของรัฐนี่แหละอันนี้ก็คือไม่ต้องดูจากราชบัณฑิตแล้วเนาะอันนี้ไปดูจากประเทศไหนที่ไหนเขาก็จุดประสงค์มันคืออย่างนี้กันหมดซึ่ง
ฮะ ครับ
ไอการพัฒนาประเทศเนี่ยมันก็อาจจะมาในรูปแบบอื่นๆใดๆใดๆก็ได้สุดแท้แล้วแต่ที่รัฐจะทำการจัดสรรนั่นเอง
อืม ครับ อืม ครับผมให้นึกภาพง่ายๆเลยนะฮะว่าในการพัฒนาประเทศทีหนึ่งเนี่ยสมมติกับเรื่องถนน
อือฮึ
คนในหมู่บ้านเนี่ยอยากได้ถนนผ่านหน้าบ้านแต่ตังกับตัวเนี่ยมีอยู่ไม่กี่หมื่นจะเอาเงินจากไหนมาจ้างคนทำพื้นให้เรียบมาซื้อยางมะตอยมาราดแล้วมาทำเป็นถนนดีๆให้ตัวเองใช้
อืม
มันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมฟิลคือมันก็เลยต้องใช้ระบบภาษีนี่แหละที่เราทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนโยนตังเข้ากองกลางให้รัฐบาลเป็นคนถือจนเป็นเงินก้อนใหญ่แล้วเอาเงินก้อนนั้นนี่แหละมาพัฒนาสร้างถนนสร้างประโยชน์ให้กับประชากรโดยรวม
ไปไม่ได้เนาะ อืม และนี่แหละครับคือคอนเซปต์ภาษีแบบง่ายๆก็คือการเอาให้เงินกับรัฐเนี่ยมาเก็บไว้เป็นกองกลาง
ชัดเจน อืม
และรัฐก็ใช้เงินนี้นี่แหละเอามาใช้จ่ายเพื่อพัฒนาประเทศโดยรวม
ใช่ ถูกครับ
แต่เรื่องของเรื่องครับเมื่อจริงๆแล้วเนี่ยภาษีเนี่ยมันสามารถทำหน้าที่อย่างอื่นได้มากกว่านี้
ครับ
อือฮึ
ก็อ่ะโดยเราเนี่ยจะขอยกตัวอย่างนะส่วนหนึ่งแล้วกันว่าภาษีเนี่ยมันมี ความสามารถในการที่ทำอะไรได้อีก
อืม
จากภาษีประเภทต่างๆที่เราจะหยิบยกกันมาครับ
อืมเริ่มแรกก็คือภาษีเนี่ยหน้าที่ของมันเอาจริงๆสามารถควบคุมเงินเฟ้อเงินฝืดได้นะ
อ่า
โดยต้องปูก่อนว่าตัวของเงินเฟ้อเงินฝืดเนี่ยมันคือเกิดจากการที่ว่าปริมาณหมุนเวียนของเงินที่อยู่ในระบบเศรษฐกิจเนี่ย
ครับ
มันมีเยอะเกินไปหรือว่าน้อยจนเกินไปก็จะเป็นเฟ้อและฝืดตามลำดับเนาะ
เยอะอ่า อืม ครับ
ดังนั้นสิ่งที่ภาษีจะเข้ามาช่วยก็คือการปรับเพิ่มและลดอัตราภาษี
ครับ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะส่งผลต่อต้นทุน
ครับ
และอาจส่งผลต่อราคาสินค้าไปด้วย
อืม
ก็ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะยิ่งสร้างแนวโน้มในการตัดสินใจการใช้จ่ายของผู้บริโภคได้ดียิ่งขึ้น
อืม
ยกตัวอย่างอย่างประเด็นจริงจากประเทศญี่ปุ่นครับซึ่งเอาจริงคือเขาก็ไม่ได้หวังผลหรอกในการควบคุมในการเงินเฟ้อเงินฝืดแต่ปัญหาคือผลมันดันเกิดไปแล้ว
ครับ
ครับซึ่งเคสเนี่ยมันคือเคสที่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยมีการปรับภาษีบริโภคซึ่งไอตัวภาษีบริโภคเนี่ยมันก็คือคล้ายๆแวตบ้านเราแหละ
อืม
เขาจะปรับจาก 5% กลายเป็น 8% ในช่วงเดือนเมษายนปี
อืม ครับ
2014 แล้วเขา plan นะครับต่อว่าเขาจะขึ้นเป็น 10% ตอนช่วงเดือนตุลาคมปี 2015 เพราะหวังว่าอยากจะได้งบประมาณจากภาษีตรงเนี้ยเอามาดูแลเรื่องของผู้คนในช่วงวัยสูงวัยและประมาณนี้เพราะว่าช่วงนี้ญี่ปุ่นก็เริ่มเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็อยากได้งบประมาณมาเพิ่ม
ถูกต้องครับ ครับ
แต่เหตุการณ์ในตอนนั้นคือช่วงประมาณก่อน เดือนเมษายนปี 2014 เนี่ยก่อนที่ภาษีจะขึ้นน่ะ
ครับ ครับ
ผู้คนซื้อของกันแหละเลยครับ
อืม
ไม่ต้องสืบถามครับ
ใช
ก่อนภาษีจะขึ้นเนี่ยก่อนจะต้องจ่ายของแพงขึ้นประมาณสัก
่
3% น่ะโหคนก็รีบโกยซื้อของเนอะ
ซื้ออืม
ไม่ว่าจะเป็นของใช้ในบ้านซื้อมาตุนตุนตุนไว้หรือแม้กระทั่งแบบของแพงๆกระเป๋าโซฟาอะไรประมาณเนี้ยซื้อก่อนซื้อก่อน
อืม อืม
เดี๋ยวไม่คุ้ม พอหลังจากนั้นปุ๊บภาษีขึ้นจาก 5% 8%
อ่า
เงียบครับ
ครับ
เศรษฐกิจมันกลายเป็นเงียบเหงาไปเลย
อืม
คนซื้อของน้อยลงจากที่แรก ตอนที่ว่าคนซื้อของเยอะเนี่ยราคาพุ่ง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 โอ้โหพุ่งนึกว่าคริปโตเลยแต่มาตอนเนี้ยราคากลับมาตกลงกลับมาสู่จุดเดิมหรือน้อยกว่าเดิม
อืม ครับ ต่ำอืม ใช่
ทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยเข้าสู่ช่วงเศรษฐกิจถดถอย
อืม
เกิดเป็นภาวะเงินฝืดโดยสมบูรณ์ จนรัฐบาลเนี่ยต้องยืดแผนที่ตอนแรกกะจะขึ้นภาษีเป็น 10% เนี่ยถอยไปยังไม่มีกำหนด
ครับ
จนเนี่ยกว่าจะได้มาขึ้นเป็น 10% จริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
ก็เอาสักปี 2019 เลย
อ่า
ก็เห็นไหมครับว่าเนี่ยคืออำนาจของภาษีที่เกิดขึ้นโดยตรง
ใช่
นั่นเองครับ
ครับต่อมาครับภาษีก็ช่วยเราสร้างความเท่าเทียมเชิงรายได้แล้วก็ความมั่นคงได้อันนี้เนี่ยขอยกตัวอย่างได้เลยนะฮะอย่างภาษีรายได้บุคคลเนี่ยที่เราจะเห็นได้ชัดนะครับว่าอย่างในประเทศไทยเนี่ยเราจ่ายด้วยระบบขั้นบันไดถ้าเงินได้สุทธิเนี่ยรายได้ปีไม่ถึงขั้นก็ไม่ต้องจ่ายเงินได้สุทธิ
อืม อืม
ก็น้อยอะนะก็จ่ายเปอร์เซ็นต์น้อยแต่ถ้าเงินได้สุทธิมากก็จ่ายมากในได้สูงสุดก็35%แอนฟิล
อืม อืม อืม
คือภาพเหล่านี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ภาษีเนี่ยสามารถเสริมสร้างความเท่าเทียม ทางรายได้ได้แล้วก็ความมั่งคั่งได้รวยมากก็จ่ายมากเงินจะไหลเวียนมาสร้างเป็นประโยชน์กับคนส่วนรวมอ่า
อืม อืม อันนี้ก็เป็นแบบหนึ่งในประเภทภาษีเนาะที่แบบว่าช่วยในเรื่องของความเท่าเทียมซึ่งจริงๆมีอย่างอื่นอีก
ใช่ที่เห็น ใช่ครับ
อันนี้ก็คือแบบเห็นภาพชัดเนาะคน
ใช่ครับ
มีรายได้เยอะก็จ่ายเยอะ ครับ
ครับ
อีกอย่างนึงเนี่ยคือภาษีเนี่ยมันสามารถปรับพฤติกรรมคนของเราได้เหมือนกันนะ
อืม
ซึ่ง ไอตัว วิธีการเนี่ยมันจะคล้ายๆกับอันแรกที่ผมได้พูดไปก็คือว่ามีการปรับอัตราภาษีเพิ่มคนก็จะใช้จ่ายซื้อของแล้วก็ลดลง
อืม
พอปรับอัตราภาษีลดลงคนก็จะซื้อของเพิ่มขึ้นแต่ในเคสนี้เนี่ยเราจะเน้นไปที่สินค้าบางประเภทครับที่มีการปรับภาษีซึ่งรูปแบบภาษีเนี่ยเราจะรู้จักกันในนามว่าภาษีสรรพสามิตนั่นเอง
ครับ อืม
โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นสินค้าที่ฟุ่มเฟือยหรือสินค้าที่รัฐบาลเนี่ยต้องการควบคุมการซื้อขายหรือผลิต แล้วก็มันจะมีประเภทหนึ่งครับของภาษีเนี่ยที่เราเรียกกันในชื่อเล่นๆว่าภาษีบาป
ครับ อืม
ซึ่งก็จะเรียกสำหรับภาษีที่เก็บสำหรับสินค้าประเภทที่แบบว่า ไม่ดีต่อสุขภาพอะไรประมาณนี้ยกตัวอย่างเช่นเหล้าบุหรี่เนาะ
อ๋อ อืมโอเค
เนี่ย ภาษีที่ใช้กับของเหล่านี้ก็จะเรียกว่าภาษีบาป
ครับ
ซึ่งแน่นอนว่ามีการเรียกเก็บภาษีจากสินค้าเหล่านี้ก็ทำให้
อืม
ราคาของสินค้าอย่างเหล้าบุหรี่เนี่ยเพิ่มขึ้นมา
ครับ
แน่นอนว่าก็ทำให้ผู้บริโภคตัดสินใจซื้อเนี่ยน้อยลง
ครับ
ก็ทำให้ผู้บริโภค มาบริโภคบุหรี่หรือเหล้าเนี่ยน้อยลง
ครับ
ก่อเกิดเป็นว่าผู้คนสุขภาพดีขึ้น
อ่า
นี่คือหน้าที่ของภาษีสรรพสามิตแน่นอนแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่เป็นภาษีที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้บริโภคก็คือภาษีน้ำตาลนั่นเอง
อ่า อ่า
ซึ่งภาษีน้ำตาลเนี่ยคือเขาจะเก็บภาษีเนี่ยตามปริมาณน้ำตาลในเครื่องดื่มที่ขายสมมุติเนี่ยขวด
เครื่องดื่ม
ทั่วๆไปกินน้ำอัดลมน่าจะอยู่ประมาณสัก500 ml 500 มิลลิลิตรอะไรประมาณนี้เขาบอกว่าถ้าสมมุติมีน้ำตาลถึงเท่านี้เท่านี้กรัมใน
ครับ ครับ
เครื่องดื่มขวดนี้
ครับ
เก็บสมมุติ5 บาทอะไรประมาณนี้นี่คือภาษีที่เรียกเก็บ
อ่า
แล้วก็ตัวของภาษีน้ำตาลเนี่ยก็เริ่มต้นทำมาตั้งแต่ปี 2016 แล้วก็มีการเพิ่มอัตราภาษีเนี่ยมาเรื่อยๆเรื่อยๆดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจครับว่าทำไมบริษัทเครื่องดื่มตามเชลฟ์ร้านสะดวกซื้อเขาจะจู่ๆมารักสุขภาพของคุณและผลิตเครื่องดื่มน้ำตาล
ครับ อ่า อืม
0% ขึ้นมาเยอะจนเต็มเชลฟ์เลยครับภาษีมันแพงครับ
อ่า
แต่เรื่องทั้งหมดนี้มันก็ทำให้เราได้มีตัวเลือกในการกินเครื่องดื่ม 0% น้ำตาลเนี่ยเยอะขึ้น
ครับ
แล้วก็ทำให้เรากินน้ำตาลน้อยลงจนส่งผลให้เรามีสุขภาพดีขึ้นด้วยอำนาจของภาษีเช่นเดียวกันครับ
อืม ที่ดีขึ้น ภาษี ครับสุดท้ายนะครับท้ายสุดนี้นะครับก็คือการลดหรือว่าเพิ่มการนำเข้าส่งออกครับคืออันนี้เนี่ยก็จะจัดชัดเจนเหมือนกันนะว่าถ้าเราปรับภาษีศุลกากรหรือภาษีในการนำเข้าส่งออกเพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยคนก็จะเลือกนำเข้าส่งออกได้น้อยลงด้วยความที่ต้นทุนจากภาษีเพิ่มขึ้นกำไรลดลงและก็แน่นอนครับในทางกลับกันพอปรับภาษีลดลงแล้วเนี่ยต้นทุนลดกำไรก็จะเพิ่มคน
อือฮึ
ก็ยิ่งจะสนใจนำเข้าส่งออกกันใหญ่เลยแอนฟิล
อืม
คือภาพที่เราเห็นได้ชัดเจนก็คือพวกFTA ก็คือ Free Trade Area
อ่ะฮะ
ที่ทำโซนพื้นที่นำเข้าส่งออกได้อย่างอิสระ
อืม
ไม่มีภาษี พวกนี้เนี่ยก็ยิ่งเกิดการค้าเยอะมากๆเลย และในทางกลับกันก็คือเคสล่าสุด คือ เราของที่เราเกริ่นไว้ตอนรายการนะฮะต้นรายการเลยอย่างกรณีของประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยที่ใช้
อืม
tariff สูงๆกับหลายๆประเทศซึ่ง tariff ก็คือภาษีนำเข้าส่งออกนี่แหละ
อืม อืม
โดยประเทศเป้าหมายหลักก็คือจีนคือ ที่ดันภาษีเยอะสุดๆไปเลยด้วยเหตุแล้วผลที่ว่าจีนเขาอ่ะเป็นชาติที่ส่งออกของเยอะ
อืม
ทั้งสินค้าแล้วก็องค์ประกอบต่างๆซึ่งอเมริกาก็นำเข้าเยอะด้วยนะ
อ่า
ทำให้ทรัมป์เนี่ยอยากให้คนอเมริกาเนี่ยกลับมาผลิตจากของในประเทศเยอะขึ้นด้วยเลยดันภาษีจีนแบบเยอะๆขึ้นไปซะเลย
อืม
ก็เป็นอีกหนึ่งในเคสที่เห็นภาพได้ชัดๆครับ
ครับ
อืม
ทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับนี่ก็คือส่วนหนึ่งของอำนาจที่ภาษีสามารถทำได้นั่นเองครับ
อืมครับทำให้มากกว่าการเก็บตังค์เข้ารัฐแล้วการเลือกใช้ภาษีสามารถสร้างผลประโยชน์อื่นๆได้อีกมากมายให้กับประเทศครับ
อือฮึ และนี่ก็คือ EconVibe ใน episode นี้นั่นเองครับก็ถือว่าเราได้เห็นเนาะว่าภาษีเนี่ยจริงๆมันมีมุมมองมันมีแบบองศาอื่นๆที่เราได้เห็นนอกจากการเอาตังค์ให้กับรัฐบาลแต่มันมีอำนาจหน้าที่ในการทำอย่างอื่นได้อีกรวมถึงที่เราไม่ได้หยิบยกมาในวันนี้ด้วย
ครับผม ครับ ครับ
ดังนั้นครับหากคุณสนใจคอนเทนต์ของเราแบบนี้นะครับก็อย่าลืมติดตามพวกเรานะครับผ่านช่องทางที่คุณฟังพอดแคสต์ครับไม่ว่าจะเป็น Spotify หรือว่า YouTube นะครับ
อืม
ตอนใหม่จะมาทุกๆวันศุกร์ 5 โมงเย็นนั่นเอง
ครับ
และหากอยากติดตามคอนเทนต์จากพวกเราเพิ่มเติม
อืม
ก็ติดตามพวกเราได้ผ่าน Instagram ของชมรมนะครับ ECF จุฬาเพื่อติดตามเนื้อหาอื่นๆจากพวกเรานะครับ
ครับ ครับ
อยากให้เราคุยเรื่องเนื้อหาอะไรหรือว่า สนใจอะไรในประเด็นเรื่องของเราในวันนี้ก็พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้เลยในข้างล่างนะครับตอนหน้าตอนไหนจะเจอกันเรื่องอะไรก็ต้องโปรดติดตามกันในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ